To engage, sometimes silence is golden. So, why do you never shut up? Come get some. So far, exactly as I predicted. Go again. Mm -hmm. oh. mm -hmm. Tasty Enemies missing. Sometimes silence is golden. So why do you never shut up? Exactly as I predicted. Here we go again. Enemies missing. Enemies hmm. missing. That was good. Give me more. Aim high. So give me your worst. Let's go. แต่วงใ,ใส่เม็ดฟ้าไอ้เม็ดเหลี่ยมเลยเขาเยอะจังแหลงสิครับแล้วมังกรซีนเนี่ย มื่อกี้เขาเปิดไฟก่อนไหมแต่ว่าทีมผมอยู่ห้าเลยเขาถึงแค่สามคนสวยอยู่นี่ชีพเราอ่ะเพื่อนเ调เดี่ยวเดี่ยวดิให้สวยมั้ย่ะโอ้ คอสคิวโอ้นาคอสเพื่อนโอ้ไม่้คอสคิวเลยสามนาทีหกคิวติดเพื่อเกิดแล้วเกมนี้สบายเลยได้ไม่เสียครับท่านเสียท่านดาวเนี่ยเราจะไม่เสียท่านดาวนะครับ <c oughs> <c oughs> รวยรวยเงินท no ังนัเยกูที่ไหน่ะมาดิมือเขาเยอะกว่าใช่ไหมไม่ได้ว่ะโอทอนเกิน เพิ่สีน่นาทีได้คีล้วเงินสามพันเด็ดช่วยเพืนรวยไม่หนาวจะรลย เจ็บน้าจ็บน้าม,มันไม่อยู่คนงานโอ้รวยรวยเงินทั้งนั้น it's time to take out the trash. Sure. Okay, mm -hmm. i Oh! I on! not get under. us ผมไม่ตายสักตัว<ม>กเลยเป็ดเคอะไรกันเ้าเนี่ยโอ้โหไฟตั้งนานสวยนะครอ,อะรฮะเดี๋ยวเงินห,งห่างกันพันสองอเลยนะสู้ไม่ได้เฉย โอ้โหพาดจัดโอ้โหพาดจัดเลยครับพาดจัดเลยครับโอ้โหจะล่างได้ไหมเนี่ยโอ้โหพาดจัดเลยครับเฮ้ยโห Okay. Sometimes silence is golden, so why do you never shut up? Onslaught, that was good. You listen to me. ได้การกทีได้ป้อมจะใช้ได้การเราก,รกรไ็ได้การละเหมือนเกมจะนำนะก็ไม่ไนำ เลนอื่นเขาแตกกันหมดแล้วแค่เรื่องยังไม่ได้ป้อนมึงอยู่เลยเออน่าจะได้เคลบนี่แหละเออก็จะได้ป้าแตกนั่นทียอยู่ลเออยลย พอละตัวเลยเพื่อน ถ้าผมไม่โดนชัดดาวแข็งน่าจะไหลกว่านี้นะเนี่ยแต่ตอนแรกก็น่าจะได้ไงมันยังไม่ได้เอออยากใช้แข็งว่ะเพื่อนร้วงเราน่อยสิ One bullet, two blasts. Legendary! Shut <coughs> down. An enemy has been defeated! Silence is golden. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. ไม่มีตัวลองนั้งเกียร์นี่ก็เล่นง่ายหน่อยนะว่าเขาเป็นทูเลนยังไงล่ะ Keep it clean or it's time to take out the trash. Sure. How do ตึงจัดเจ้าหนาทีท่ได้ตึงเปล่าวมะเหมือนแกจะนำก็ไม่นำอะให้ยน้นะโถนดังเน,น่นะ โอ้ยนาคอสขิ่งกเกินซิปตัวยาเก็ไม่ให้เขาไม่ออกลอกบ้านเลยนะเฮ้ยมันคนโยนสวยสองมัฟไปดิ ต้องโบแล้วแหละต้องโบแล้ะโอ้โหเกมน้าขนาดนี้อืมแทงจัดหายเลยหายเลยหายเลยล โอ้โหเด๋ละไม่ถึงทีมพันละระยะไม่ถึงจบแล้วแหละ